เพราะว่าไบรอันเอมบูโมเองไม่มาบอกว่ารักแมนยูจังเลย รักมากแต่ขอขึ้นเงิน5เท่าจากเดิม 50,000 ปอนด์เป็น 250,000 มึงรักยังไงก็ต้องแซวกันแบบนี้นะครับซิตี้อาจจะหยุดได้ละมันซื้อเยอะแล้ว <laughs> นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง ThaiSportPlus ครับวันนี้อยู่กับผมบีแหลมสิงห์นะครับเข้าเรื่องเลยนะครับก็หลังจากที่มีการปิดตลาดลงไปในชุดแรกของซัมเมอร์นี้หลายคนอาจจะตกใจครับว่าเฮ้ยทำไมมันปิดเร็วจริงๆมันเป็น2กระทอกนะครับหลังจาก10วันเนี่ยเพิ่งเปิดตลาดมา สโมสรในพรีเมียร์ลีกนี่ ทุ่มไปก่อนแล้วครับกว่า400ล้านปอนด์นะครับก่อนหน้าที่จะปิดเขาเรียกว่าเบรกแรกเบรกแรกอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่11ที่ผ่านมานะครับแล้วจากนี้ไปเนี่ยเราจะพักกัน6วัน แล้วก็กลับมาเปิดใหม่16มิถุนายนไปจนถึง1กันยายนเลย ในซัมเมอร์นี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกว่าตลาดซื้อขายเนี่ยที่แบ่งออกเป็น2ช่วงเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาที่เปิดขึ้นมาก็เพื่อให้สโมสรต่างๆที่ไปแข่งศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในยุคใหม่เนี่ยนะครับที่มีสารพัดสารพันทีมไปเล่นเนี่ยนะครับ เขาจะเริ่มเตะในวันอาทิตย์นี้15มิถุนายนเพราะฉะนั้นเขาก็ให้โอกาส ทีมที่ไปเล่นเนี่ยได้เสริมทัพแต่ก็ไม่ปิดโอกาสทีมที่ไม่ได้ไปเตะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อฟีฟ่ากำหนดแบบนี้ว่าตลาดซื้อขายเนี่ย จะยาวไม่เกิน16สัปดาห์ต่อ1ปฏิทิน เพราะนั้นครั้งนี้มันก็เลยแบ่งเป็น2ซัมเมอร์แบบนี้นะครับ เวลานี้สโมสรของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจ่ายเงินอย่างที่ผมบอก กว่า400ล้านปอนด์ สำหรับค่าตัวผู้เล่นก่อนเปิดฤดูกาลใหม่หลายทีมก็ขยับนะครับ เอาเป็นทีมที่พูดง่ายๆนะครับขยับกันไม่กี่ทีมเนี่ยก็สูงกว่าทั้งในเยอรมันในสเปนในอิตาลีในฝรั่งเศส รวมไปถึงขาใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียก็ยังเงียบนะครับ ท่าทางตังจะหมดเว้ย <laughs> นะครับทีนี้เราดู2ทีมก่อน2ทีมที่ ไปเตะ ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีเป็น2ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลไม่ได้ไปแมนยูไม่ได้ไปก็ต่อให้คุณ มีค่า สัมประสิทธิ์สัมประเสริฐอะไรไม่รู้ครับแต่ว่า 4-5 ฤดูกาลหลังเนี่ยคุณจะต้องเป็น top ของ รายการที่ ยูฟ่าส่งต่อไปยังฟีฟ่ากำหนด แล้วก็จะได้สิทธิ์แค่ประเทศละ2ทีมไม่งั้นมันก็ไปกันบานเบอะเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น2ทีมนี้เหมาะสุดแล้วเพราะว่าในรอบ5ปีหลังเนี่ยเป็นแชมป์ทั้ง2ทีมทั้งเชลซีและก็แมนซิตี้นะครับ นี้แมนซิตี้กับเชลซีเนี่ยมีการเจรจาซื้อนักฟุตบอลเพื่อลุ้นไปจารึกชื่อว่าเป็นทีมแรก ของโลก ที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในยุคใหม่กันนะครับ เริ่มจากเชลซีก่อนเชลซีเนี่ยจะเริ่มแคมเปญนะครับในวันที่ 16 เจอกับลอสแองเจลิส FC นะครับขณะที่แมนซิตี้เนี่ยจะพบกับทีมจากโมร็อกโกนะครับอย่างวีดัต FC ในวันที่ 18 มิถุนายน ทั้ง 2 ทีม เปิดตัวผู้เล่นหน้าใหม่ได้อย่างน่าสนใจนะครับเอาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่พวกเขา ดึงตัวเข้ามานะครับคือซิตี้เนี่ย ยักไหลหาได้สะทกสะท้านไม่กับโทษที่ถูกคาดไว้เมื่อกระโจนเข้าสู่ตลาด แล้วก็หวังที่จะล่าความสำเร็จทันทีเพราะว่าปีก่อนเนี่ยถือว่ามือเปล่าและเสียหน้ามากนะครับพวกเขาได้ริยันเอ็ดนูรินะครับซึ่งเป็นแบ็กซ้ายสายบุก จากสุนัขป่าก็คือ Wolverhampton Wanderers อยู่วูฟไม่มีวูฟราคา 31 ล้านปอนด์แล้วก็มาคัส เบตติเนลลี่นะครับผู้รักษาประตูจากเชลซี นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับยังมีการประกาศการทำสัญญากับทาง ผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางแล้วก็แนวรุกนะครับนั่นก็คือ รายานเชอร์กีจากโอลิมปิกลียงค่าตัวเบื้องต้น 30.45 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ทิเจนี่ไรเดอร์สนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเอซีมิลานซึ่งมาทันก่อนกำหนดเส้นตายอีกคนหนึ่ง 46.5 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นเราเห็นการซื้อนี่ไม่สะเทือนจริงๆแล้วถ้าเรานับ ตั้งแต่ต้นปี นะตั้งแต่ winter มาถึงตรงนี้นี่โอ้โหแมนซิตี้ใช้ไปกว่าเกือบเกือบ 300นะครับถือว่า โหดจัด ไม่ได้สนใจว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือว่าโดนอะไรอยู่ข้างหลังนี่คือเป๊ปทีมในการเสริมช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันเชลซี ใช้เงินไป89ล้าน5แสนปอนด์ดึงเลียมดีแลบเข้ามาเลียมดีแลบ30ล้านปอนด์นะครับอันนี้ก็กองหน้าจากอิปสวิช ซึ่ง บางคนก็บอกว่าโอ้โห มันเบาไปไหมสำหรับเชลซีที่ซื้อกองหน้าก่อนหน้านี้มันโหดๆเนี่ยนะครับ ผมว่า ยังไงซะที่ผ่านมามันเหมือนโหดแต่มันก็ไม่ได้โหดซะทีเดียวนะเชลซีนะครับเลียมดีแลบไม่รู้ตอบโจทย์หรือเปล่าแต่ว่าก็ตัดแข้งตัดขาทีมอื่นได้เยอะ ดาริโอเอซูโก18ล้าน5แสนปอนด์แล้วก็กองหลังอย่างมาบาดูซาอีก12ล้านปอนด์โหนามสกุลซานะจาโอเร่นะพวกนี้เนี่ยเยอะจริงๆนะครับตอนนี้เป็นมาบาดูซา12ล้านแล้วก็มีเอสเตวาวิลเลียนคนนี้เนี่ยมาร่วมทีมหลังจากที่ตกลงจ่ายตังค์กันไปแล้วตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วอีก29ล้านปอนด์เพราะนั้นเราจะสังเกตในยุคของท็อตโบลี่นะครับ นักบอลของเชลซีเนี่ยล้นปลีล้นขุยแล้วเกินมันเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ซื้อกันเข้ามานะครับเรียกว่าถมที่ถมทะเลนะครับซื้อกันในลักษณะนี้แล้วยังไม่ได้โดนอะไรกันมากมายนะก็ต้องจับตามองนะครับต้องจับตามองเพียงแต่ว่าที่หลายคนก็บอกเฮ้ย เนี่ยมันต้องโดนโทษจริงๆแล้วข้อหนึ่งนะที่สำคัญก็คือวิธีการซื้อของเขาฉลาดบางทีเซ็น8ปีแล้วค่อยๆผ่อนทีละปีมัน step ถูกอะนะครับ มันก็เลยรอดมาเป็นวิธีการนะครับของ ท็อตโบลี่เป็นวิธีการของคนรวยฉลาด <laughs> เขาต้องบอกงั้นเลยครับ ทีนี้คนที่แพงที่สุดใน รอบนี้ที่เพิ่งเปิดไป10วันเนี่ยนะครับกลายเป็นนักเตะต้องบอกว่าชื่อแก่แต่หน้าหนุ่มนะครับแต่ตัวแกยังหนุ่มอยู่คือมาเตอุสคุนยา มาเตอุสคุนยาเนี่ยย้ายมาจากวูฟแฮมตันครับเป็นกองหน้าของ บราซิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในรายการชิงแชมป์สโมสรโลก แต่การทำสัญญาครั้งนี้แพงสุด ต้องซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องซื้อถ้าพูดกันตรงๆอ่ะแมนยูต้องซื้อมัน8คนนะครับมันถึงจะได้เข้าบล็อกเข้าล็อกคือต่อให้ รูเบน อโมริมมันเก่งแค่ไหนเนี่ยนะครับแต่ถ้ามีนักฟุตบอลแบบเดิมการบริหารแบบเดิมๆการซื้อตัวแบบหมกเม็ด ผมว่าแมนยูก็ไม่มีวันกลับมาเจริญครับอีก20ปีก็ไม่เจริญถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ที่บอร์ดบริหารด้วยนะครับซึ่งเป็นคนตัดสินใจแน่นอนมันไม่ไล่ตัวมันเองออกหรอกนะครับโอ้โหบอกเลย อีกยาวครับสำหรับแมนยูไนเต็ดครั้งนี้ทุ่มทุนไป62,500,000 ปอนด์คนเดียวนะครับณช่วงเวลานี้10วันเนี่ยเพราะว่าบรานเอบูโมเองไม่มาบอกว่ารักแมนยูจังเลย รักมากแต่ขอขึ้นเงิน5เท่าจากเดิม 50,000 ปอนด์เป็น 250,000 มึงรักยังไงก็ต้องแซวกันแบบนี้นะครับมันรักกันยังไงนะก็ยูไนเต็ดซื้อใครก็แพงและยิ่งคุณไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปด้วย เงินเข้าน้อยลงไปบานเลยเพราะนี้บอลยุโรปนี่เตะกัน8นัดนะครับ และยิ่งโอ้โหนี่ทิ้งเงินไปแชมเปี้ยนลีกเท่าไหร่นะฮะทิ้งเบียร์ไปกี่แก้วทิ้งไส้กรอกไปกี่อัน8นัดเล่นในบ้าน4เกม4เกมคนดู 70,000 ต่อเกมคนเนี่ยต้องกินเบียร์แน่ๆครับ 30,000 แล้วกิน2แก้วด้วย เป็น 60,000 แก้วต่อนัดไส้กรอก 20,000 ชิ้นต่อนัด สัมภาษณ์ด้วยตัวเองมาหมดแล้วนะครับ 20,000 ชิ้นต่อนัด ขาย 20,000 ชิ้นบวกนะหายไป 80,000 ชิ้น ท่านลองคิดดูว่าผลเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมากมายนักนะครับแล้วก็การเสริมทัพเสริมทีมของยูไนเต็ดตรงนี้ สำคัญมากเพราะว่าคุณจะได้ซื้อนักฟุตบอลในราคาเนี้ย ไปอีกราคาหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับและปีนี้ยิ่งหนักด้วยนะครับโอ้โห แล้วมาขูดรีดกันขนาดนี้จริงๆจริงๆนักบอลก็ไม่ผิดหรอกเขามีโอกาสสำหรับสัญญาใหญ่แต่ว่ามันก็ผิดหลักเหมือนกันนะ <laughs> มนุษยธรรมนะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนลิเวอร์พูล ปิดดิลแบ็คขวาที่ไม่ชอบเล่นเกมรับอย่างเชเรมี่ฟริมปงมาเสริมระบบไฮบริดในการป้องกันแชมป์ ราคารวม add-on น่าเจรจาตาอวยมากเพราะว่ามันอยู่ที่34ล้าน เงินสด มัน 20 ล้านกว่า เพราะนั้นนี่คือการปิดดีลที่เร็วมากของลิเวอร์พูลดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ปิดเร็ว 1 ดีลแรกนะครับและตอนนี้ กำลังเจรจาขั้นสุดท้าย กับฟลอเรียนเวียร์ตซ์รายงานจาก BBC ชัดเจนที่สุด บอกว่าฟลอเรียนเวียร์ตซ์อยู่ในการขั้นตอนการเจรจาครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าการจะซื้อนักฟุตบอล100ล้านปอนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันแพงแล้วก็ต้องค่อยๆคุยกันเพื่อรายละเอียดที่ชัดเจนที่สุด ถ้าซื้อเวียร์ตซ์ เรียบร้อย นี่จะเป็นนักฟุตบอลคนที่ 10 ของโลกใบนี้ที่ราคาถึง100ล้านปอนด์นะครับโอ้โหอันนี้น่าติดตามมากสำหรับโปรแกรมเพชรหนังพันล้านของ ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ครับ ส่วน top 5 คนท่านผู้ชมครับ top 5 คนที่ซื้อตัวในยกแรกของซัมเมอร์นี้ของพรีเมียร์ลีก คนแรกก็คือ มาเตอุสคุนยานะครับจากวูฟไปแมนยูเนี่ย62ล้าน5แสนปอนด์ คนที่2ก็คือดินฮุยเซ่นนะครับย้ายจากบอร์นมัธไปเรอัลมาดริด50ล้านปอนด์นะครับมาดริดเสริมหลังน่าดู คนที่3ครับก็คือทิจานี่ไรเดอร์ส ของ เนเธอร์แลนด์ย้ายจากเอซีมิลานมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้46ล้าน5แสนปอนด์ คนที่5ครับก็คือชอนแคลร์ โตดิโบจากนีสนะครับ ไปเวสต์แฮม36ล้าน3แสนปอนด์และคนสุดท้ายก็คืออันดับที่5รายันเอ็ดนูรินะครับจากวูฟไปแมนซิตี้31ล้านปอนด์นี่คือยกแรกเท่านั้นจริงๆถ้าบอกว่าอะไรดีมันยังคงห่างไกลจากยอดรวมจากซัมเมอร์ปีที่แล้วเยอะนะครับซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ย 1,980 พันล้านปอนด์นะ1,000 ล้านปอนด์ต้องบอกอย่างนั้นนะครับโอ้โหโหดมากนะครับ 1,900 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวผู้เล่นในพรีเมียร์ลีก ขณะเดียวกันยอดจ่ายสูงสุดเคยเกิดขึ้นก็คือ 2,300 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 23 ครั้งนี้ไม่รู้แต่ผมว่าการลงทุนแบบนี้น่าสนใจเพราะมันหลายทีมมันต้องซื้อจริงๆซิตี้อาจจะหยุดได้ละมันซื้อเยอะแล้ว <laughs> นะครับลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะ100 ล้านปอนด์คนแรกไม่แปลกเพราะว่าคุณไม่เคยลงทุนเลยคุณลงทุนน้อยมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา 3-4 ปีหลัง แล้วก็ทีมอย่างแมนยูต้องการกลับมา แล้วปีนี้น่าสนใจเล่นแต่ในประเทศนอนรอสบายเลยนะกลางสัปดาห์ไม่มียิ่งน่ากลัวติดตามมาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจ้า
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง